สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พบกับครูปิงปองอีกแล้วนะคะ เอ๊ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าครูปิงปองอยู่ที่ไหน ใช่แล้วค่ะอยู่ที่ป่านั่นเอง ดูสิคะวันนี้ครูปิงปองเป็นตัวอะไรเอ่ย ลิงค่ะ ลิงภาษาอังกฤษเรียกว่า monkey monkey ลิงค่ะ เด็กๆคะครูปิงปองได้ฝากแพ็กเกจชุดงาน on hand เป็นพี่ลิงน้อยจอมซนค่ะ ฝากคุณพ่อคุณแม่มาให้เด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในการประดิษฐ์ลิงน้อยจอมซน ส่วนต่างๆของลิงได้แก่ หัว ลำตัว แขน ขา และหางค่ะ ปากกาเคมี สกอตเทป หลอด เชือก กรรไกร เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆหยิบใบหน้าของลิงนะคะ ออกมาจากถุงแพ็กเกจนะคะ แล้วก็แกะเทปที่คุณครูติดไว้ข้างหลังออกมานะคะอ่าก็จะได้แบบนี้แล้วก็ให้เด็กๆติดใบหน้าของลิงลงไปส่วนหัวของลิงเลยนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ติดลูกตาค่ะค่ะ จมูกของลิงนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะได้ใบหน้าของลิงค่ะ หลังจากที่เด็กๆติดลูกตาจมูกเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำปากกาหรือหมึกสีนะคะ มาวาดปากของลิงนะคะ นี่ ค่ะ แล้วเรามาติดหูกันนะคะเด็กๆค่ะ พอเราทำหน้าให้พี่ลิงเสร็จแล้ว เราก็มาทำตัวของพี่ลิงกันค่ะ เป็นส่วนลำตัวส่วนท้องของพี่ลิงนะคะค่ะ แล้วก็นำส่วนหัวของพี่ลิงมาติดกับส่วนตัวของพี่ลิงนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มติดแขนกับขาให้พี่ลิงกันค่ะ ค่ะ ก็จะได้แขนแบบนี้นะคะเด็กๆ แล้วก็จะมีอุ้งมือเป็นสีอ่อนๆแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆแกะ แล้วก็ติดลงไปที่มือของพี่ลิงเลยนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะเด็กๆ ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนขาค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็มาติดเท้ากันนะคะ เต้เดเสร็จแล้วค่ะพี่ลิง เอ๊ะลืมอะไรไปหรือเปล่าคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราลืมหางของพี่ลิงค่ะ เย้เสร็จแล้วนะคะ ลิงของครูปิงปอง แต่ลิงของครูปิงปองสามารถขยับได้นะคะ สามารถปีนได้ค่ะ เรามาประกอบให้ลิงปีนได้กันนะคะ นำหลอดแล้วก็เชือกออกจากถุงเลยนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนำหลอดมาติดข้างหลังศีรษะของพี่ลิงแบบนี้ค่ะ ติดเทปกาวนะคะ ใช้กรรไกรตัดให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะเด็กๆ เพราะว่ากรรไกรอันตรายค่ะ เป็นของมีคมนะคะ ค่ะ ก็จะได้หลอดติดหลังแบบนี้นะคะ แล้วให้เด็กๆนำเชือก มาสอดเข้าในรูของหลอดแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราไปดูวิธีการเล่นพี่ลิงกันเลยค่ะ เราประดิษฐ์พี่ลิงของเราเสร็จแล้ว เรามาดูวิธีการเล่นกันค่ะ ให้เด็กๆนำเชือกไปคล้องกับราวผ้าม่าน หรือลูกบิดประตูที่บ้านค่ะ แล้วให้เด็กๆดึงสลับซ้ายขวาเพื่อให้พี่ลิงไต่ขึ้นไปค่ะ พร้อมแล้วเรามาดึงพี่ลิงกันเลยนะคะ ว้าว พี่ลิงของเราไต่ขึ้นไปแล้วค่ะเด็กๆ เย้ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พี่ลิงของเด็กๆน่ารักหรือเปล่าคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูปิงปองชื่นชมผลงานด้วยนะคะ ครูปิงปองขอขอบพระคุณพ่อครูแม่ครูที่ช่วยเหลือเด็กๆในการทำงานประดิษฐ์ในครั้งนี้ค่ะ วันนี้ครูปิงปองขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย